Brief ให้ฟังก่อนนะครับว่าในส่วนที่เป็นการกำกับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้าง จากในรูปนี้เนี่ยครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนะครับการกำกับดูแลเนี่ยไม่ได้เน้นในด้านใดด้านหนึ่ง แต่เน้นทั้ง process เน้นทั้งกระบวนการเลย ตั้งแต่ก่อนเข้ามาจดทะเบียนนะครับ เข้ามาจดทะเบียน เข้ามาซื้อขาย เข้ามาดำเนินการongoing นะครับ มีการ ยกระดับนะครับ แล้วก็ฟ้องร้องเนี่ยเร็วขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นตอนจบเนี่ยก็คือ พอฟ้องร้องยกระดับเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการ delisting ทั้ง 5 กระบวนการเนี่ยครับได้มีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ และตอนนี้สิ่งที่ได้ทำไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การปรับคุณสมบัติของบริษัทจดทะเบียนที่จะเข้ามาจดในทะเบียนในทั้งในตลาดเซ็ตและ MAI ให้มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ ในกระบวนการสกรีนด้านที่เป็นเกี่ยวกับกำไรขนาดของบริษัทต่างๆนะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่ 1 มกราคมที่จะมีผลบังคับใช้ 1 มกราคม 68 นะครับ เพราะต้องมีการ hearing แล้วก็ให้เวลาบจ.ก่อน มีเรื่องอื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาจดทะเบียนเป็นธรรมดาหรือ backdoor ต้องผ่านมาตรฐานเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะได้เริ่มใช้ไปแล้วตั้งแต่ 25 มีนาคม ปี 67 นะครับ อันนั้นคือกระบวนการตั้งแต่ก่อนเข้ามา listing แล้วก็เข้ามา listing นะครับ เรื่องต่อมาก็คือเริ่มมีการซื้อขาย พอมีการซื้อขายมีการเตือนหรือมีการกำหนดอะไรมากขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น มีการเตือนเรื่อง Volume Alert นะครับในช่วง Auction ว่ามีการเข้ามาซื้อขายมากผิดปกตินะ มีการซื้อขายแบบที่เป็นกลุ่มต่างๆนะครับ มีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับ หลังจากนั้น เราก็มีแนวคิดนะครับร่วมกับทั้งทางกลต.และก็ทาง ASCO นะครับในการที่จะจัดตั้ง Securities Bureau เพื่อให้ในอนาคตเนี่ยได้มีการเก็บข้อมูลเรื่องว่าหุ้นแต่ละนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยได้วงเงินในการซื้อขายเท่าไหร่บ้าง เหมือนกับที่เราตอนนี้เนี่ยก็มีเครดิตบูโรในการดูว่าแต่ละคนมี credit card ได้วงเงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าไม่ได้ให้วงเงินเกินไปนะครับ เช่นเดียวกันนักลงทุนก็จะมีการควบคุมตรงนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงในการศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็เรามีการที่จะได้ให้กับทางเครดิตบูโรเนี่ยเป็นผู้พัฒนาระบบอันนี้ขึ้นมา ในส่วนที่ 3 ที่เป็นกระบวนการ ongoing obligation ก็คือพอบริษัทจดทะเบียนเข้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยจะมีการกำกับดูแลอย่างไรบ้าง จะเห็นได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการประกาศเตือนผู้ลงทุนเกี่ยวกับบริษัทที่อาจมีข้อมูลที่ท่านควรจะระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ข้อสังเกตต่างๆ ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปี 66 นะครับ นอกจากนั้นมีการยกระดับการดำเนินการกับบริษัทที่มี Free Float ไม่เพียงพอนะครับ โดยขึ้นเครื่องหมาย C เครื่องหมาย SP ต่างๆนะครับ แทนการเก็บค่าธรรมเนียมในอดีต เพราะว่าเราคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้มีผลกับนักลงทุนนะครับ นักลงทุนสามารถเอาข้อมูลไปใช้ได้ดีกว่า ซึ่งก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ในส่วนที่ 4 ส่วนที่เป็นการยกระดับนะครับคือเริ่ม escalate นะครับทำให้การทำงานของเรากับหน่วยงานกำกับเนี่ยรวดเร็วขึ้น ก็จะมีการยกระดับการเตือนผู้ลงทุนนะครับด้วยการให้เครื่องหมาย C ที่มีรายละเอียดมากขึ้น จะเป็น C ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการไม่รายงานข้อมูล จะเป็น C ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับมีการเคลื่อนไหวผิดปกติต่างๆนะครับก็จะมีตรงนี้เนี่ยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมาเตือนกันได้ละเอียดขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนมีนาคม สุดท้ายครับในเรื่องการ delist หลังจากที่เราตรวจสอบพบแล้วว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะได้จดทะเบียนต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่มีธุรกิจ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ free float ที่ต่ำไปเนี่ยก็ได้มีการ enforce ไปแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าการที่เรามีการปรับความเข้มข้นของการกำกับดูแลเนี่ยเราไม่ได้ดูเป็นเรื่องๆเราดูทั้งกระบวนการในการเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับ